เอาแล้วผมนี่คือ T1 กับ D plus Kia ครับนี่เกมที่น่าสนใจครับผมเพราะว่าถ้า T1 สามารถชนะทางฝั่ง D plus Kia ได้มันก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าเลือกที่ดีนะที่ T1 จะได้ไปต่อผมเพราะว่านี่คือทีมที่เป็นเหมือนกับต่อของเขามานานครับผม เปิดมาในช่วงของ ban phase ครับแบนตัวของคาริสตามาก่อนเลยเพราะก็ตัวของวายนะ อย่างที่บอกก็คือตอนนี้คาริสตาค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรในลีก LCK คือไม่สามารถที่จะปล่อยได้เลยครับมันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะที่สามารถที่จะเล่นได้สำหรับตัวของคาริสตานะ ว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วมันมีน้อยมากๆเลยซึ่งเอาจริงๆก็จะมีแค่ LCK แหละที่นิยมในการแบนตัวของคาริสตาเองครับ แบนซินเฉาแบนป๊อปปี้นะ แบนซินเฉานี่ T1 อาจจะอยากได้สกาเนอร์หรือเปล่าครับผมอาจจะบีบให้ D plus Kia ต้องเล่นไหมนะ ทีนี้เกวนเนี่ยถูก nerf มาในช่วงต้นเกมก็จริงครับแต่ก็ยังคงเล่นได้อยู่เหมือนกันนะสามารถที่เล่นในช่วงต้นเกมได้เหมือนเดิมเลยครับ แบนที่3นะฮะแบน carry เพิ่มเติมไหม เผื่ออยากจะแบนวารัสเพื่อบีบตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ไงผู้เป็นขาดคำก็แบนวารัสทำที่เรียบร้อยแล้วฮะ อาจจะยังมองพอแบนวารัสปุ๊บเนี่ย AD ต้นเกมที่จะ contest ได้มันก็เริ่มน้อยลงนะ ผมยังมองอยู่ว่าจะแบนเกวนไหมครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยถ้าต้องการ โอ้โหแบนทาริยาเองครับ ในขณะที่ T1 เนี่ย ก็ท่าเดียวกันนะครับแต่ T1 อาจจะง่ายกว่านิดนึงใช่ครับ T1 อาจจะง่ายกว่านิดนึงคือ T1 เนี่ยเขาไม่ต้อง รอขนาดนั้นนะครับอาจจะมีแค่ RC ของ Faker ที่ damage จะช้าหน่อยแต่ที่เหลือเนี่ย ก็พร้อมออนไลน์แต่ต้นเกมเลยนั่นเองครับ เอาละผมมาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็น T1 หรือ DK ที่ได้ใช้ในเกมนี้ไป เอาละครับนี่คือการแข่งขันแมตช์ในตำนานที่เราต่างเฝ้ารอกันนะผม D plus Kia กับ T1 นั่นเองครับผม เปิดสนามมาในครั้งนี้เรียกได้ว่ามี FC ทั้งสองฝั่งเยอะมากๆเลยนะ โอ้โอเนอร์ครับผมเดินตัดบอร์ดมาทันที ฟาร์มเสร็จแล้วเขารอเลยครับผม แล้วลูซิดเขาเจอก่อนต้นเกมนี้ไงโอเนอร์ก็ไม่ค่อยอยากสู้อยู่แล้วครับ ต้องถอยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีซีวูมาเหมือนกันเลยมุดบ่อตัวของริเพอรัลมาครับ ยื้อไปเหมือนกันแล้วตัวเองต้องแฟดข้ามคือเรียบร้อย แฟด เนิ่นๆเสีย tempo ในการฟาร์มไปเล็กน้อยครับผมทางฝั่งของโอเนอร์นะ โอ้ลูซิดครับด้วยที่ invade ต่อทันทีเพราะว่าเขารู้ผมว่าถ้าไม่กลับบ้านตอนนี้ โดนบีบแน่นอนครับ อาจจะเสีย2แคมป์ได้เลยนะ โอ้อย่างดีครับที่สมัยกลับมาได้อยู่ถึงจะเป็นแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ก็มากเพียงพอครับ แต่คุณต้องยอมสละ red buff อันนี้ให้กับทางฝั่งของลูซิดอย่างแน่นอน ทีนี้ค่อนข้าง safe farm นะนิ่งมากครับ draft มาเป็น scaling กันบางส่วนด้วยในเกมนี้ แอบเชียร์ให้บวกกันเยอะหน่อยๆนะ ตำรวจเข้าไปครับผม เปิด Holy Mist มาแต่ว่าอยู่ในวงก็จริงครับ ต้องแฟดออกมาก่อนทันทีทางฝั่งของ Doran ซีวูสามารถแฟดตามต่อได้นะ แต่ว่าแฟดทันที Flame Spitter มาเรียบร้อยผม first เป็นของทางฝั่งของซีวูทันที ดีพลัสเคียครับเปิดเกมมาก่อนด้วย top lane ของเขาฮะ ดีพอสมควรเลย โหเนอร์ที่เป็นตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเสีย tempo ป่าไปสักพักใหญ่ๆนะ เพราะว่าตัวเองนั้นเสีย red buff ให้กับฝั่งตรงข้ามผม ซึ่งเวทคืนไม่ได้ด้วย แล้ว crash down มาจังหวะนี้หาทางฝั่งของซูซิตก่อนเลยครับ Faker มาซ้อนได้เช่นกันแต่ว่า stun ไปคนละตัวนะ damage มันกระจายไปสักนิดนึงทำให้เคเรียตอนนี้น่าจะไม่ไหวเรา damage เยอะไปหน่อยครับเดลิวิด connect มาดีพอสมควรนะแต่ว่ากูมาเป็นเป้าหมายต่อไป เขามา fight 4ต่อ 3 ซึ่ง T1 ตอนนี้เสียเปรียบมากเลยต้องแฟดออกทันทีแล้วเรียบร้อยครับ Feast of Warfare เป็นของดีพลัสเคีย ตอนนี้ score kill ทุกตัวเนี่ยกระจายไปกับตำแหน่งที่เป็น damage ของดีพลัสเคียแบบเท่าๆกันนะ เราเสียหายมากพอสมควรครับ เบริลเขารออยู่ครับ อยากจะดักจังหวะครับผมซึ่งเหมือนโอเนอร์จะรู้ตัวแล้วครับว่าต้องถอยก่อน Hex Flash มาจังหวะนี้เปิดมาก่อนชามโดนทางฝั่งเคเรียไป มีมุมให้หนีมีทางหนีให้ไล่ครับ ก็เลยยังคงรอดออกไปได้ครับฝั่งของ T1 ได้ blue คืนมาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามนะ เพราะว่าคุณโดนเวทไปถึง2แคมป์เต็มๆดูสิก็คือฟาร์มฟรีๆนะ เป็นสบายผมแต่สังเกตจาก map นิดนึง T1 เขามารออยู่แล้ว ผมว่าน่าจะต้องการตัวของ Void Grub อย่างน้อย 2 ตัวเพื่อให้เด้ง stack ของ Feat of Strength นะครับ เพราะคุณเสีย Feast of Warfare ไปแล้ว แล้วแกรนซาฟอร์มาหาซีวูก่อนจังหวะแรก มีตัวอีคอลัเซอร์ก็จริงแต่มาเพื่อคีเพราะนั้นเนี่ย เพราะว่าเหมือนจะไม่รอดแล้ว Doran กับโอเนอร์ไว้ลงมาเหมือนกันครับ แต่ว่าคีเรียจะโซนเอาไว้อยู่ เปิดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ smite 2ตัวไปได้แล้วทางฝั่งของ DK ต้องปล่อยครับ ถือว่าบรรลุเป้าหมายตัว stack Feat of Strength ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะ ทางฝั่งของดีพลัสเคียครับ ลูซิดมาเวป่าค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ โอ้แล้วเสียไปทันทีครับผมวิซิเรตออกไปได้ครับแต่ว่าลูซิตอนนี้โดนต่อเหมือนกันนะกลางโลมาแล้วแล้วเคเดนคอลงมาเบริลพยายามจะบังเขาอยู่ แต่บังได้ก็จริงครับ แต่ต้องอาจจะต้องสลับเบริลออกไปนะ เพราะว่าอยู่ในกลางวงเลยครับ เสียไปอีกหนึ่ง โอ้ไม่ไหวเลยครับ แบบนี้ ทางฝั่งของ T1 ค่อยๆโต้กลับคืนมานิดนึง เหมือนลูซิจะ invade เยอะไปหน่อยนะ สังเกตว่าเขาเดิน invade ตลอดเลยครับ เพราะว่ารู้ว่าโอเนอร์เนี่ยเสีย tempo ไว้ที่เรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายการที่เขา invade บ่อยๆมันทำให้เขาเงินค่อนข้างที่จะเท่ากันนะ ทั้งที่ตัวเองควรจะมีโอกาสได้ฟาร์มมากกว่านี้ครับซีวูอยู่ข้างล่างครับผมเห็นตำแหน่งกันค่อนข้างครบนะ โอ้แล้วโดนเดลิฟีด chain CC ติด root มาจังหวะนี้เบริวค่อนข้าง low พอสมควรนะ ทุกคนจะพยายามจะ burst ส่งเบริวอยู่แต่แฟลชออกไปได้ครับ มีลูซิดรอดูด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดต่อเพราะโอเนอร์กลางโลกออกมา skill โอเนอร์ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะเพราะมันเคาน์เตอร์ตัวที่มันจ่าย skill เป็น projectile ทั้งหมดเลย แล้วตัวที่ตีเข้าไปจังๆหน้าเนี่ย โดนโล่เข้าไปเต็มๆเนี่ย damage ไม่ออกเลยนะครับ มันเลยเคาน์เตอร์นาฟิริได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วตี Blast Cone ลงมาครับผม ทุกคนเขากำลังรออยู่เหมือนกันนะครับ stun มา ติด root ไปครับ บีบลูซิดออกก็จะเพียงพอกับการที่จะได้มังกรไปแล้วครับ Doran ลงมาเสียจังหวะนิดนึงก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเหมือนจะมี fight 5ต่อ 5 เร็วๆนี้ มาเพื่อ wave clear Rift Herald เหมือนจะโดนเปิดต่อตัวฝั่ง D Plus Kia T1 ครับจะยอมปล่อยไหมครับ stack Feat of Strength อันนี้ ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรจะปล่อยนะ แต่เขารู้แล้วผมว่าถ้าจะ contest ตอนนี้เนี่ยอาจจะลำบากพอสมควรครับ Faker ครับดันคืนมาหลังจากที่เสีย turret ไป ดีเทคืนได้เหมือนกันครับ แล้วล่อเลยครับผม House Pursuit มาปุ๊บจังหวะนี้ Shifting Sand ออกไปแบบสบายๆครับ อยู่ใน Sun Disc เขาจะสู้ได้ทุกเมื่อ เพราะว่าถ้าคุณได้ใน Sun Disc เนี่ย damage คุณแรงนะ แล้วลำบากเลยครับ กลายเป็นการได้มาในครั้งนี้ของ DK ศูนย์เปล่า หายไปครึ่งหลอดครับเบริลไม่พร้อมที่จะสู้ต่อนะ DK มันจะเห็นโอเนอร์คิดว่าอยู่คนเดียวเหมือนกันนะผมเลยที่จ่าย skill มาซิลิเบตเข้าไปหาวอยซีเกอร์เหมือนกันแต่ว่ามี TP ลงมาแล้วเขามี Doran อยู่ซิปซิปเข้าไปหายไปกับคนแรกแล้วเรียบร้อยครับแฟดมาซิปซิปต่อ หายไปอีกหนึ่งก็ผมเป็นโอเนอร์ที่เก็บ kill ไปได้ครับ โดนดิเดเวิร์กไป damage มหาศาลแบบนี้บอกเลยครับว่า นอกจากเสียผู้เล่น 2 คนแล้วเสียอัตคาได้เช่นกัน DK ด้านข้างล่างครับ trade turret คืนนะ แล้วข้างบนบุกกันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ Doran ค่อนข้างเกิดไปแล้วเหมือนกันขอแค่ฮิตเดียวเรียบร้อยครับแฟดมาซิปซิปต่อระยะไปได้ครับ กลายเป็นครั้งนี้โดนได้แบบฟรีๆเลย สีวูเสียเปรียบผมด้านล่างเปิดกันต่อจ่ายไปเนี่ย Storm รวบมาครับเบริลโดน commit fight chain CC เรียบร้อยหายเลยครับเบริล โชเมเกอร์ที่อยู่ในระยะเห็นพอดีครับผมว่าตอนนี้โชเมเกอร์อยู่ด้านหลังครับเลยดัน turret เลนกลางต่อ น่าจะเป็นการ call fight สมบูรณ์แบบของ T1 ครับ ได้บนได้ล่าง อาจจะได้มังกรเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวพร้อมกับ turret เลนกลางด้วยเช่นกันครับ เงินฉีกหายไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้ดีพาเซียพยายามจะ try hard เพื่อที่จะ ดันพื้นที่คืนครับ มากันถึง 4 คนด้านบน แต่ว่า damage ของ Doran เขาเยอะกว่าเยอะครับ แถมมี Hollow Mist อีกแล้วเรียบร้อย Comet Spear execute เบริลไปได้ ยากเลยครับแบบนี้ ถ้าจะเอาขนาดนั้นครับ เสิร์ฟให้เถอะครับ โอ้ Grand Star for Emperor DY Comet Spear ทุกอย่างจ่ายมาหมดเลย จ่ายเป็นเกสตอร์แล้วคราชยาวถอยออกมา แล้วฮาวเพอร์สูตรมาหา แต่ว่ามีตัวของโอเนอร์มาซ้อนลูซิดครับ ต้องเบรกความคิดตัวเองนะตอนนี้บอกไปเลย ตีบาสโซนออกมาได้เหมือนกัน แต่ว่า DK จะเปิดต่อมี TP หรือไม่คำตอบคือไม่ครับ เพราะโชเมเกอร์อ้อมมาจากด้านหลัง มี Faker อยู่เช่นกันครับ เป็น fight 4ต่อ 4 Doran อยู่ด้านบนไม่ TP ลงมาแต่ว่าเบริลมาค้ำด้านหน้าพยายามจะเปิดก่อนแต่ว่าเหมือนจะไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะตัวเองเสียโล่ไปเยอะครับ มี TP จาก Doran ลงมารู้แล้วผมว่าเป็น fight 5ต่อ 4 ซึ่ง DK รู้ตัวดีครับบอกว่าสู้ Doran ไม่ไหวครับเพราะ Doran พยายามที่จะเปิดต่อนั่นเองครับ มีแฟดมาพยายามจะเคาะแต่มันจะเคาะไม่โดนเคเรีย low พอสมควรออปริชันมาไม่โดนแต่คอสตันไปได้เหมือนกันครับลูซิดอีวิซิเดตมาเหมือนจะไม่รอดเรียบร้อยโดน Curtain Call เก็บ kill ไปแล้ว Faker ครับด้านหน้าแต่ว่ากดโซเชียลวกัสหลอกมาได้แล้วแฟดมาเคาะต่อขอแค่ฮิตเดียวแต่ Faker ยังคงไม่ตาย Faker ยังคงรอดอยู่ มี sustain ได้ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับรอดถึง 5 คนไม่เสียเลยสักอย่างหนึ่งแลกกับดีพาสเคียที่เสียไปถึง 4 ซึ่งคุ้มกว่าอย่างเห็นได้ชัดพอสมควร oh my god ครับ T1 รอบนี้เล่นกันดีมากๆครับ ค่อยๆ juggling ค่อยๆเล่น เกิดอะไรขึ้นกับ T1 ครับ โอ้เล่นดีมากครับผมหลังจากที่ช่วงต้นซีซั่นเป๋ในขณะที่ดีพาสเคียช่วงต้นซีซั่นดีมากๆ แต่ว่าหลังๆเริ่มเป๋ แต่บอลชอนี้คงต้องเสิร์ฟกับ T1 อย่างแน่นอนครับ ไม่มีโอกาสได้สู้ต่อเลย ผมต้องยอมปล่อยฮะ สี่ turret ไปเรื่อยครับ T1 ขอแค่สี่ก็ดีแต่ว่าใช้ชิตึงแซมไปที่เรียบร้อยอีควอไลเซอร์ลงมา DK จะเปิดแต่ว่ากูมาจ่ายเคสออกไปครับแล้วได้เป็นเคเรียร่วมมาหนึ่งตัวแต่ว่าเคเรียต้องยอมปล่อยชีวิตนี้ไปอีวิซิเรตออกมาลูซิดเรียบร้อยผมโดนปอกกระสุนยิงไปเป็น Faker เก็บ kill ไปได้ มี Doran เอาจากด้านหลังนีโดเวิร์กมาโดนซิปซิปมาเบิร์ชุดเดียวแฟดมาขอต่อซิปซิปอีกหนึ่งที ตัวเองเสียก็จริงครับ แต่ว่าถ้าฝั่งของ T1 ได้เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วโอ้โหเดลี่ฟูอิสมา แต่ว่าเกือบจะไม่รอดทำเอมมิ่งใส่เซฟออกมาได้แล้วแกรนสตาร์ฟอร์ลงมาหา อยากจะไล่ตัวของซีวูต่อ เจอโชเมเกอร์หาโชเมเกอร์ดีกว่า แต่ว่าเพื่อนลงมารอรับแล้ว น่าจะได้ทั้ง turret บนแล้วก็กลางนะ เพราะว่า set up wave เป็นกลางรอไว้อยู่แล้วครับ โอ้แล้วเรียบร้อยผม ได้ turret พร้อมกับ inhibitor อย่างแน่นอน เอมิ่งกลับมา reset ก็จริงครับ แต่ว่าการ reset ครั้งนี้เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน TP อ้อมด้านหลังทางของดีพาสเคียจะเปิดต่อเหมือน แล้ว T1 เหมือนจะยังไม่รู้ตัวว่ามีคนอ้อมด้านหลังมาแล้ว ตอนนี้เห็นแล้วผมว่ามีคน TP มาโอเนอร์รออยู่ แต่ว่ามาคนเดียวบอกเขาว่ามีเหงาแน่นอนอีควอไลเซอร์ลงมา แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับ วอยซีเกอร์โดน Faker นั่นน่ะ แต่เหมือนจะเริ่มไปไกลแล้วครับผมถลำลึกไปหน่อย มังกรเกิดครับ T1 น่าจะเอามังกรต่อหลังจากนี้คง safe ดีกว่า เดี๋ยวแบบมังกรมาได้พักหนึ่งแล้ว DK เลือกที่จะดันด้านล่างดันกลางก่อนซีวูที่จ่ายคอเลเซอร์ไปใน fight เมื่อกี้นี้อาจจะมา reset cooldown ได้ไม่ทันครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วทุกคนอยากดักจับ Doran โดนชามาชุดเดียวแต่ว่าโชเมเกอร์ครับ skill คนเบิร์ชุดเดียวแต่ว่าไม่มี skill ให้หนีต่อแน่นอนโดนซัดมาเดฟีดเดลี่ฟีดดักด้านหน้าไว้โดน shutdown ไปก่อนคนแรก หายไปก่อนหนึ่งเบริวพยายามจะไล่ตามต่อมาเบริวคำหน้าไว้เหมือนกันแมกเนตสตอมรวบสองฮาวเพอร์สูตรมาได้หนึ่งตัวก็จริงครับแต่ว่าด้านหลังยังคงยิงฟรีอยู่นัดสุดท้ายนัดที่ 4 ยิงมาสวยงามเหลือเกินเอ็มเพอเรอร์ดีวายมา set up กูมาแฟดรอบไปแล้วเป็น ace ของ T1 T1 ได้ทุกอย่างกลับคืนไปแล้วครับผมในสิ่งที่เขาทำมา ค่อยๆเล่น ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป แล้วทุกอย่างหันหน้าให้กับ T1 ที่จะได้เก็บชัยในเกมนี้ไปได้บอกเลยครับว่าไม่ยาก แล้วน่าจะเรียบร้อยผมเกมนี้ครับ T1 คงได้ใช้แน่นอนเพราะอีก 20 วิกว่าทางฝั่งของเบริลกับโชเมเกอร์จะเกิด ป้อมในเน็กซัสป้อมที่ 1 หายไปแล้ว ป้อมที่ 2 เช่นกัน แล้วเหลือแค่เน็กซัสโลนๆแล้วเรียบร้อยครับเกมนี้ เป็นชัยชนะของ T1 นำไปก่อน 1-0 T1 เล่นดีมากครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเก็บทรัพยากรแทบไม่พลาดแล้ว Doran วันนี้ เหมือนมีความมั่นใจนะ เล่นดีสุดๆเลยครับ แต่ก็ตามครับผมเรายังคงมีเกมที่ 2 ที่ต้องรอลุ้นเหมือนกันนะพักกันสักครู่หนึ่งครับ เจอกันเกมที่ 2 ครับ